โอ้ย เห็นตำรวจนี่ก็ย้านแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องมึง มายืนทำความเคารพแต่เช้าเลย สิฮู้ได้จั่งใดว่ามื้อใดทิ้งขยะประเภทใดได้ ไปเบิ่งกันเลย ไปเลยทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนเนาะจ้า เดี๋ยวแก้มบุ๋มสิมาอธิบายว่ามื้อนี้ทิ้งขยะอิหยังได้แหน่ นี่ก็เป็นตารางทิ้งขยะเด้อจ้า สำหรับแต่ละมื้อ แต่ละอาทิตย์ แต่ละเดือน ก็สิมีการอธิบายว่ามื้อใดทิ้งขยะได้แหน่ เดี๋ยวแก้มบุ๋มจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิอธิบายเฉพาะขยะที่ทิ้งมื้อนี้เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่น แก้มบุ๋มอ่านบ่ออก นี่ก็เป็นสำหรับสัปดาห์วันศุกร์ที่ 2 ของทุกเดือน ก็สามารถทิ้งขยะประเภทนี้ล่ะจ้า เบิ่งรูปนี่ล่ะ ตามรูปนี่เลย ขวดแก้ว ขวดสี ขวดสีอื่นๆ พวกกล่องเครื่องดื่มต่างๆ ลังกระดาษ สมุด หนังสือพิมพ์ แล้วก็ถ่านไฟฉาย ถ่านต่างๆ นี่นะจ้า ปรอทวัดไข้เนาะ นี่เขาจะเขียนว่า สัปดาห์ที่ 2 ของเดือน วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 2 ของเดือนนะจ๊ะ ตามนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเตรียมขยะทิ้งกันทุกคน ไปจ้า เตรียมขยะไปทิ้งกัน ประเภทแก้วใสเด้อจ้า ประเภทแก้วใส ขวดแก้วประเภทสีเด้อจ้า มาถึงหม่องทิ้งขยะแล้ว นี่ก็เป็นตู้สำหรับทิ้งขยะ ประตูก็จะเป็นแบบปิดมิดชิดเนาะจ้า เปิดเข้าไปเลย นี่ก็เป็นลังสำหรับขยะที่เฮาจะต้องเอามาทิ้งเนาะจ้า ขวดแก้วขุ่น ขวดแก้วใส แล้วก็ลังสุดท้ายนั่นก็เป็นขวดแก้วสีต่างๆเนาะจ้า นี่ก็เป็นถ่านเนาะจ้า ลังสำหรับทิ้งถ่านไฟฉาย ถ่านต่างๆ ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นประเภทกระดาษ
เขาเจ้าเอามาทิ้งก่อนนี่ เขาเจ้าล้างขวดอย่างดีเด้อจ้า เวลาจะเอามาทิ้ง แต่มือของแก้มบุ๋มติล่ะทุกคน แก้มบุ๋มก็เป็นจั่งซี้ สิกล้าทิ้งบ่น้อจ้า ลองทิ้งมึง เขาเจ้าล้างดีดี โอ้ยเป็นตาอยากอายเพิ่นแท้ ของแก้มบุ๋มขี้ร้ายกว่าหมู่เลย
อันนี้ถ่านไฟฉายถ่านต่างๆจ้า ทิ้งขยะเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย